ส่วนความเคลื่อนไหวที่ครอบครัวของผู้กำกับเบิ้มนะคะพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ค่ะทางครอบครัวมีการเตรียมพิธีฌาปนกิจศพกันในวัดช่วงบ่ายของวันนี้นะคะไปดูความเคลื่อนไหวกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะสำหรับทางด้านของร่างพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือว่าผู้กำกับเบิ้มผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดใหญ่ท่าเสานะคะจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นบ้านเกิดหลังจากที่ผู้กำกับเบิ้มเองยิงตัวเองแล้วเสียชีวิตในบ้านพักที่ปทุมธานีหลังจากเกิดเหตุเรื่องของสารวัตรสิวนะคะแล้วทางครอบครัวก็ประสงค์จะเคลื่อนย้ายไปที่อุตรดิตถ์ญาติญาติกำหนดสวดอภิธรรมมาแล้วสี่คืนค่ะสิบสาม
ครับ
สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจกันในวันนี้นะคะเบื้องต้นพบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะรองผบตรจะมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็คาดว่าจะมีทั้งเพื่อนร่วมงานมีทั้งผู้ใต้บังคับบัญชามาร่วมส่งเป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะคะ
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย